เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเป็นอะไรกันเหรอเนี่ย
ไปเรียนนะ
เออไม่ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันบล็อกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะ MINECRAFT
จับรถจับรถ
ลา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  ฉันจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปกินขนมกันดีลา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  เฮ้ย
เอา
เว
เอา
บล็อก อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ที่ได้เขามายังออกซ้ายนี่แหละ
หืม มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ปีนเสาปีนกำแพงบ่มี
นั่นมันเออไม้อ่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำอะไรดี
กางเกง
มันเย่เย่ นี่ นี่ฉันจะทำแป๊บ นี่บ้านของฉัน เออ หวัดดี ทำอะไร
สองร้อยตัง
ทำอะไรอยู่เหรอ
หลวดตะเวนชายแดน
เฮ้ยหวัดดีเออ เออ ฉันจะให้แกยืมนะเออ
ภาษาลาว
นี่ เฮ้ย นี่มันสุดยอดมากเลยฉันขอยืมได้ไหม
มีแต่มือไอ้โก
ได้เลย อ่ะ
สองสี่ห้า
เฮ้ยย่าอ่ะ ฮ่า นี่เราจะไปต้องทุบเองเหรอเนี่ยไอ้ยา
อ๋อเขาจังไหนพี่โอ้เลย
ยา ยาฮะต้องตีรัวๆเหรอย่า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 ยาฮะ ปึ๊บ ทำอะไรได้อ่ะ นี่เฮ้ย
ตะเวนแดงแดง
ขุดไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเกิดว่าฉันเอาหินนี้ไปครับ
ปืนลั่นที่ตายวัด
ในกล่อง
เออปืนลั่น
มันจะตึ๊บตึ๊บแป๊บนี่นี่
นี่เด็กกระโดดหอ
เย่
กระโดดปะ
นี่ขุด
ตอนแรกตอนที่ว่างานมันถึงเป็นว่าเขาก็จะมากระโดด
นี่นี่นี่ ตึ๊บ เย่เย่เย่เฮ้ยดูนี่มาดูของฉันนี่อะไรเหรอ
เห็นเขาโดด ก็กล้าขึ้นไปเลย มันเสียวแต่ว่ามันว่าเป็นหนังมันยับลง
อ้อฉันสร้างเองมากับมือนะเนี่ย
เราบินได้หัวใจวาย
เออเออเออ
แต่ว่าพอตีเข้ามาเจ็บจริง
มัน ขอให้ฉันยืมหน่อย
เขาคิดว่ายิงคืนค่ะ
เย่นี่มันสุดยอดมากเลยฮะ อืมนี่ เอาฉันเอามานี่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 ดูนี่ไว้ให้ดีนะ นี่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 อ่ะ
นี่นี่
อ่า
อยู่ตรงนี้
เจ็บนะนี่นี่ นี่นี่ เจ็บจะเออ เวทอะไรอ่ะ
ทางเรื่องกระเป๋าอยู่ตรง
สร้างอะไรเหรอนี่ดูฉันไว้ให้ดีนะ นี่ เย้ สุดยอดมากเลย นี่ฉันจะทำอะไรให้ดูด้วย ฮะ
หัว
เพื่อนๆไหนบอกว่าไหนบอกว่าจะไป กิน เพื่อนๆไหนบอกว่าจะไปกินไอติมอยู่ที่บ้านฉันไงเฮ้ยดูนี่ว้าวเจ๋งจังเลย
ความที่มัน
เฮ้ยสวัสดี อืม นะ ฉันจะให้แกยืมนะ ฉัน อยาก ได้มันจังเลย เย่ย่าละ
สองคนคือหัว
เฮ้ย เลด
เป็นดีแท้วะ
ทำอะไรกันเหรอ เลดแกจะเอาอะไรเหรอ อย่ามายุ่งของ เลด แกเป็นไรเหรออย่ามายุ่งของฉันน่ะ เยี่ยอ่ะย่าเออเลย ฮิฮิอ่ะไม่ ฉันไปก่อนล่ะฮ่าฮ่า เออ ย่า ย่า เออ เป็นไรไหมเพื่อนไม่เป็นไรย้อยแกอยู่ไหนวะเนี่ย ฉันจะไปก่อนเดี๋ยวช่วยฉันด้วย เออเออนี่ฉันจะพูดยังไงเพื่อนฉันมีที่ขุดนะ นี่นี่นี่ นะอ่ะฉันให้แกยืมเย่ ขุดขุดขุด นี่ฉันจะทำให้เก็บพวกแกด้วย อืมเอาไปขุดซะ เออได้เลย นี่นี่นี่ขุดว้าว เอา เอามาให้ฉันนี่ได้เลย ดึบอ่ะเอาไปขุด ซะ ย่าย่า ย่าย่าดูฉันไว้ให้ดี นี่ เย่อ่ะ อืมอีไม่นะแกฮะ นี่อ่ะออกไปเลยฉันจะต้องสู้กับเลสให้ได้ เอาใส่
โอ้
ใส่ใส่ ให้หมด อืม เย่เย่ไปสู้กันเลยเออเหลือเพียงแค่สามอัน ไปเลยไปขุดมาต่อ ให้เพื่อนมีอะไรหรอ นี่ไง โอ้โหเยอะชิบหาย ต้องเดี๋ยวฉันรู้ไหม
โนเวมาอีกโนเว
เดี๋ยวทำให้เอาเอาไปเลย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  เย่เย่เย่นี่จะมีของให้แกอีก โอ้เยอะจุงเลย
เขามีตี
เนี่ยนี่นี่นี่ นี่ธนู นี่
โนเวบนบนเดียว
อ่ะ ไปเลยเอาใส่ใส่ไปให้หมด อ่ะอ่ะอ่ะนี่ฉันมีของมาให้อีกเออโอเคโอเคโอเค นี่ที เอ็น ทีเหรอได้เลยเออเออเออกลางเบ็ด ไปเลย พร้อมสู้แล้วยัง ไปเลยเย้ เราจะไปต้องเข้าไปในแฟ้มนี่เข้าใจนะเข้าใจ ไปไปไป
พูดได้ไหม
ขาดอยู่เนี่ย เนี่ย
เอามันเข้ามาในนี้ได้ไง
ในเมืองจัดการแล้ว
เฮ้ย ไม่มีอะไรให้สู้เลยเหรอ
โดน
ไม่รู้ดิเออไม่รู้
เอาไปเรียกที่บ้านเลย
อืมเออเฮ้ยระวังข้างหลังเฮ้ยเออ นี่
ช็อต
ระวังให้ดีนะน้ำมันซอมบี้ อ่า เฮ้ยบุกกันเลยนี่นี่ นี่แน่ ย่า ย่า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  ย่า
สีอันนั้นเลย
อย่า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  นี่นี่ไปตายไปซอมบี้นี่มานี่เลย อืม โอ้โหน้ำมัน
ทำแค่ไหน
เฮ้ยเรามาคือ นี่พวกเราบุกเข้าไป เจอไปกันด้วย นั้นมัน ที่เกิดเหรอย่า ใครก็ได้ไปขุดมันดิ ได้เลย
มังกรโคโลโด
หึ ขุดมันแล้ว อืม เรียบร้อย ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วสินะเย่ไปเลย ไปกันต่อไปโอเค ไปกันต่อเออเออเอ้ยเอ้ยน้ำมันสเกลเหรอ เอ้ยนี่นี่
ว่าจะเป็นบ้าน
โครงกระดูกเฮ้ย ต่อกันไม่ได้เลย
จบ
อ่ะ
จบเออ เอาปูนเน็ตหลัง ก็สบายแล้ว
เดี๋ยว
มึงดูอยู่บนหัวพวกมัน
เออ เฮ้ยนี่ หันไป นี่ นี่นี่นี่อ๋อพวกเรายิงยิงยิง เย่ได้เลย นี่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 เก็บเก็บเก็บ เก็บมาให้หมดนี่ นี่ ยา ยา เอาไปกิน ตู
ต้ม
มเฮ้ย
โอ้ creeper
อะไร เฮ้ย มีอะไรเหรอเฮ้ยเย่ เอาอีกไหม นี่นี่นี่เย่เย่
หมด
ยา ระวังไปตูม
โอ้เสียบ
เอ
ตายกันหมดเลย ตายหมด
อ ไหวนะเพื่อนๆไหวอยู่แล้วไปไปกันเฮ้ยของฉัน
หอบ
โอ้
หอบธนู
เฮ้ยระวังข้างหลังได้อ๋อรู้แล้วไม่ต้องมาพูดกันเลย เฮ้ยไม่ทางต่อไปเหรอ เฮ้ยอาจจะเป็น ที่อยู่ของเจ้าแดงหรือเปล่าออกไปเพื่อนเดี๋ยวเราจะระเบิด จิ๊บ เตรียมที่ขุดนะ เตรียมที่ขุดตอนต่อไปนั้นจะเป็นยังไงไปดูกัน ต่อไป จบ
อย่าพูดได้ไหม